ชีวิตดี Happy Life วันนี้เสนอเรื่อง
รวมแหล่งโปรตีนแบบไม่ต้องทานเนื้อสัตว์ โปรตีนจากพืชมีดีไม่แพ้เนื้อสัตว์ โปรตีนถือเป็นสารอาหารที่สำคัญและจำเป็นสำหรับร่างกายเสียไม่ได้ เพราะโปรตีนถือเป็นแหล่งพลังงานสำรองในตอนที่ร่างกายขาดคาร์โบไฮเดรตและไขมัน ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ วันนี้เรามีแหล่งข้อมูลโปรตีนที่เหมาะสำหรับผู้ที่รักสุขภาพและไม่ต้องการทานเนื้อสัตว์มาฝากกันครับ แหล่งโปรตีนที่ไม่ได้มาจากเนื้อสัตว์ อัลมอนด์ มีโปรตีนอยู่ในปริมาณที่สูง ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด แก้อาการท้องผูก และช่วยชะลอการเกิดริ้วรอย ข้าวโอ๊ตเป็นธัญพืชที่มีโปรตีนที่สูงมากเมื่อเทียบกับธัญพืชชนิดอื่นๆ และอุดมไปด้วยวิตามิน ช่วยลดความดันโลหิต ลดไขมันอิ่มตัว และคอเลสเตอรอล นมสด เป็นอาหารที่อุดมไปด้วยแคลเซียม ช่วยบำรุงกระดูก ลดไขมันในเลือด ช่วยในระบบการย่อยอาหาร ทำให้ขับถ่ายสะดวก เม็ดเจีย เป็นธัญพืชที่มีโปรตีนสูงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อุดมไปด้วยไฟเบอร์ ธาตุเหล็ก แคลเซียม แมกนีเซียม รวมไปถึงกรดไขมันโอเมก้าสาม ซึ่งล้วนมีประโยชน์ต่อร่างกาย จึงทำให้รู้สึกอิ่มท้องนาน แต่ช่วยเพิ่มการเผาผลาญในร่างกายและลดอาการท้องผูก เม็ดฟักทอง มีใยอาหารสูง ดีต่อระบบขับถ่าย ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด และมีสารช่วยฆ่าพยาธิด้วย นมถั่วเหลือง มีโปรตีนสูง รวมทั้งยังมีแคลเซียม และวิตามินที่ช่วยเสริมสร้างให้ร่างกายแข็งแรง อีกทั้งยังเป็นอาหารที่หาทานได้ง่าย ราคาไม่แพง เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย ถั่วลันเตา เป็นพืชที่มีใยอาหารสูง มีสารอาหารและวิตามินมากมายหลายอย่าง ได้แก่ สังกะสี ธาตุเหล็ก วิตามิน บี วิตามิน เอ โฟเลต แมงกานีส และไทอามีน เป็นต้น และที่สำคัญมีโปรตีนสูง ควินัว เป็นข้าวที่มีโปรตีนตามธรรมชาติสูง เทียบเท่าน้ำนมแม่เลยทีเดียว และมีโฟเลตสูง ช่วยบำรุงสมอง มีใยอาหารสูง ช่วยในการขับถ่าย เป็นอาหารที่ย่อยได้ง่ายและปราศจากกลูเตน และถือเป็นสุดยอดอาหารของชาวอินคา อะโวคาโด อะโวคาโด หรือเรียกอีกอย่างว่าลูกเนย มีโปรตีนและกรดไขมันที่อิ่มตัว ที่สามารถช่วยลดคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดได้ แต่ควรทานในปริมาณที่เหมาะสม เต้าหู้ เป็นผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลือง มีหลายชนิด สามารถนำมาประกอบอาหารได้หลากหลายเมนู มีโปรตีนสูง จึงมีประโยชน์ต่อร่างกาย เหมาะกับทุกเพศทุกวัยเช่นกัน ผักใบเขียว ตัวอย่างผักใบเขียวที่มีโปรตีนสูง เช่น ผักโขม บรอกโคลี ผักใบเขียวอุดมไปด้วยใยอาหารที่สูง มีกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกาย และมีวิตามินที่มีประโยชน์ต่อร่างกายหลายชนิด ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งเป็นสาเหตุของความเสื่อมต่างๆ สนับสนุนข้อมูลดีๆ สรรหาสาระและความรู้เพื่อคุณ โดยจาปิน ซึ่งเป็นผู้นำด้านผลิตภัณฑ์คุณภาพเพื่อสุขภาพที่ดี ด้วยเครื่องผลิตน้ำดื่มรุ่น iWater และรุ่น iMini ที่ให้คุณได้มากกว่าคำว่าน้ำดื่มที่สะอาด เครื่องผลิตน้ำอาบ iWater Wash ที่ช่วยให้คุณชำระล้างทำความสะอาดร่างกายแบบหมดจด ให้ความรู้สึกสดชื่น ประดุจทำสปาให้กับผิวพรรณ และเครื่องปรับบรรยากาศ iWater Air ที่ช่วยให้บรรยากาศในบ้านคุณน่าอยู่มากยิ่งขึ้น
ฟังคลิปของเราจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อรอฟังคลิปใหม่ๆของเราได้ทุกอาทิตย์นะครับ สวัสดีครับ